สวัสดีจ้า มากินกาแฟดำน้ำยายจ้ากินกาแฟคุยกันจ้า ยามเช้านะคะ ขนมยายก็มีเนี่ยกินกับกาแฟก็มีตูมตามค่ะ กาแฟดำด้วยค่ะ กาแฟดำขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุก เอฟ ซี ทุกคนทุกกำลังใจค่ะ อืม ต่อมาก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดไลค์กดติดตามยายไว้เด้อผู้ใดมาติดตามแล้วก็ ถ่ายายหน่อยนึงจ้า เพราะว่ามันรับกันบ่ได้ทันทีนะคะ ยายกดให้ไปแล้วยายกดถิ่มไว้เลยเด้อค่ะเด้อ ยายบ่เอาคืนค่ะ เพื่อมื้อหน้าเฮามาพ้อกันเนาะจ้า มันก็จะได้เป็นเพื่อนกันอยู่จ้า อืม มานะคะ มากินขนมกับยายติ๋วจ้ากับกาแฟ <laughs> จ้ะ กาแฟก็ยังร้อนอยู่ค่ะ กาแฟดำนะคะ กาแฟเห็ดหลินจือจ้า ยายก็จะกินมื้อละซอง มื้อละแก้ว วันละหนึ่งซอง จ้ะ ให้กำลังใจเพื่อนๆไปด้วยค่ะ บ้านยายเพิ่งเห็นแดดมื้อนี้เด้อสามสี่มื้ออาทิตย์นี้มานี่ว่าจะไป ส่วนมากกับฝนตกจ้ะ ยายจนบ่ได้ขายน้ำแข็งใส มื้อนี้จะลองตั้งอยู่ ออกขมแล้วก็หอมแค่นั้นจ้ะ หวานอาศัยเอาน้ำขนมเอา <laughs> แต่ท่านผู้ยังบ่เคยกินก็จะกินยากแล้วค่ะเนาะอืมกาแฟดำ ท่านผู้ใดกินลึงแล้วก็ ง่ายจ้ะ ยายเห็นบางคนเอากาแฟปรุงแล้วอมเลย แต่ยายเห็นยังยังบ่ถึงขนาดนั้น <laughs> ยังเฮ็ดบ่ได้อืม ยายมักขมก็จริงอยู่ แต่ต้องต้มจ้ะ ร้อน จ้ะ ยายติ๋วก็กินบ่ถึงแล้วมันร้อน ยายติ๋วขอจบคลิปก่อนนะคะยายติ๋วจะเฮ็ดคลิปกาแฟสั้นๆจ้ามาเว้ามาคุยมาม่วนกันเนาะค่ะเนาะมาเป็นกำลังใจกันจ้ะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันจ้าบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะบ๊ายบาย